วันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ เราลงมาเก็บผักข้างล่างนะคะ จะเอาไปใส่นึ่งปลานะคะ วันนี้ คือแถวนี้เป็นของเราคนเดียวเลยนะคะ เยอะมาก ไม่มีใครเก็บเลย วันนี้เราก็จะเก็บเยอะนิดนึงนะคะ เราจะเอาไปใส่ นึ่งปลานะคะ เอาไว้กินกับน้ำพริกด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณที่เรามาเก็บนะคะ คือเราจะพักอยู่ข้างบนนี้นะคะ ก็คือในบริเวณ ที่เราอาศัยอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ ว่าเขาเกิดตรงไหนบ้างนะคะ มันก็จะอยู่ข้างๆตึกนะคะ แบบนี้ค่ะ คือยาวไปเลยนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ ก็จะเป็นดอกของมันนะคะ จะมีดอกเล็กๆข้างๆนะคะ ที่เป็นปุ่มๆนะคะ ไอ้ที่ยาวอยู่เป็นแถวๆนี้คือใช่หมดเลยนะคะ เราจะมาหมักปลากันเลยนะคะ อันนี้เราก็จะปั่นตะไคร้กับกระเทียมใส่ด้วยกันนะคะ แล้วก็ปรุงตามรสที่เราชอบได้เลยค่ะ หมักไว้แป๊บนึงนะคะ คลุกๆให้เข้ากันนะคะ อย่าดราม่านะ อันนี้เรากินคนเดียวนะ เราก็จะใช้มือทำเลยนะคะ ส่วนที่รองอยู่ในหม้อนะคะ ก็คือจะเป็นพวกใบมะกรูดนะคะ แล้วก็ผักขยงพวกอะไรเงี้ยดับกลิ่นคาวนะคะ เราจะรองไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ปลาลงไป แล้วก็จะเอาผักโปะท้ายเลยนะคะ เราชอบใส่ผักเยอะๆนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบแบบผักนิ่มเกินไปก็จะใส่ตอนท้ายได้นะคะ เราชอบผักแบบเละๆนิดนึงเราก็จะใส่ไปพร้อมกันเลยค่ะ สุกแล้วก็ตักออกมากินข้าวกันเลยค่ะ อันนี้อย่าดราม่าในการจกข้าวเหนียวเด้อ เรากินคนเดียวนะคะ เราจะใช้มือเลย ตามความถนัดของใครของมันเนาะ ทางนี้ก็จกอย่างเดียว จะเป็นน้ำพริกปลาร้านะคะ ที่เราทำไว้ก่อนหน้านี้นะคะ จะเป็นปลาร้าสับที่เราทำเองนะคะ เรียบร้อยก็จัดการเลยค่ะ กินเลย 10 นิ้วไปเลยจ้า แซ่บเสยอย่าดราม่าเด้อ
เต็มเต็มเล่นลงไป